สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับรายการคิดเพื่อชาตินะครับเป็นสัปดาห์ที่2ที่เราจะสนทนากันในเรื่องของ อัปเกรดคนไทยสู่ยุคโลกป่วน เป็นเรื่องที่กำลังน่าสนใจนะครับเราอยู่ในกระแสความเป็นโลกาภิวัตน์ ชุดที่ผมสวมใส่อยู่นี่เป็น เครื่องแต่งกายของวัฒนธรรมพี่น้อง กุยนะครับกลุ่มชาติพันธุ์กุยจังหวัดสุรินทร์นะครับอันนี้เป็นวัฒนธรรมท้องถิ่นเป็นคนไทยที่อยู่ในท้องถิ่น ที่น่ายินดีที่มีการเชื่อมต่อไปหลายประเทศแล้ววันนี้เรายังอยู่กับดร.วีรชัย กู้ประเสริฐนะครับผู้เชี่ยวชาญ ด้านการบริหารจัดการการเปลี่ยนแปลงครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการครับ
อ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
เรื่องสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเราคุยกันในเรื่องของ ยุคโลกป่วน
ครับ
มีคำถามว่า <laughs> ป่วนอย่างไรมันทำไมต้องป่วน
ครับครับ
อยากให้เท้าความนิดหนึ่ง
ครับก็เราพูดกันถึงว่าโลกป่วนใบเนี้ย
ครับ
ที่มันเกิดขึ้นเพราะเทคโนโลยีเป็นต้นเหตุเนี่ย
เป็นต้นเหตุ
มันหลีกเลี่ยงได้ไหม
ครับ
แล้วเราก็บอกกันว่า ไม่คงจะหลีกเลี่ยงยากเพราะมันเป็นเรื่องที่มันเกิดทั่วโลก
มันเปลี่ยนไม่ได้
มันเปลี่ยนไม่ได้แต่ว่าสิ่งที่เขาเปลี่ยนแปลงหรือมันป่วนเนี่ยคือมันเกิดความคิดใหม่ๆสินค้าใหม่ๆบริการใหม่ๆที่มันไป
ครับ
ลบล้างเรื่องเก่าๆซึ่งจะบอกว่าล้าสมัย
ครับ
แล้วทำให้ชีวิตความอยู่ดีขึ้นการทำมาค้าขายธุรกิจสังคมดีขึ้น นะครับอย่างเช่นเกษตรกรรม ที่เขาที่ต่อไปจะเป็น smart farmer
ครับ
เกษตรกรรมเชิงเขาเรียกว่าใช้เทคโนโลยีช่วยอย่างนี้เป็นต้นนี่เราพูดถึงในครั้งที่แล้วว่ามันมีอิทธิพลต่อชีวิตประจำวัน
อยากให้กลับมาสู่คำจำกัดความของคำว่าเทคโนโลยีสนะ
การทำมาหากิน ครับ ครับ เทคโนโลยีนี่เป็นเขาเรียกเป็นวิวัฒนาการของการประยุกต์ใช้วิทยาศาสตร์
วิทยาศาสตร์
เพื่อไปสร้างสิ่งใหม่ๆนะอาจจะเป็นสินค้าจะเป็นบริการจะเป็นวิธีการเพื่ออะไรเพื่อตอบสนอง
สิ่งใหม่ๆ การบริหารจัดการได้หมดเลย
เพื่อตอบสนอง
ครับ
ความต้องการของมนุษย์ของคนทั่วไป
นั่น ครับ
สะดวกสบายขึ้นเร็วขึ้นง่ายขึ้น นะฮะอันนี้เป็นคำว่าเทคโนโลยีมันจะมาออกมาในรูปของแต่ที่เราเห็นเยอะมาก ก็คือเอาไปเชิง information technology คือว่าข้อมูลข่าวสาร
ครับตัวนี้เป็นตัวที่เข้ามาก่อน
นะ ฮะคอมพิวเตอร์อะไรก็ตามนะฮะ
ครับ
นั้นจะเห็นชัดขึ้น
ตัวนี้เป็นตัวเชื่อมโลกทำให้กระแสต่างๆไม่ว่าการเมืองเศรษฐกิจสังคมวัฒนธรรมหรือตัวเทคโนโลยีใหม่ๆเนี่ยเข้ามาสู่
ครับ ครับ
ประเทศต่างๆ
แต่ครับจะเสริมว่าแต่จริงๆแล้วนะฮะ
ครับ
ต้องเรียนว่าคำว่า โรคป่วนเทคโนโลยีใหม่ๆเนี่ยไม่ใช่แค่ information หรือข่าวสารเท่านั้นแล้ว
ครับ
มันลงไปถึงเรื่องของสุขภาพอนามัย เป็นการรักษาสุขภาพเขาเรียกตัวเซ็นเซอร์
ตัวเซนเซอร์
มันเป็นตัวท่านเคยได้ยินคำว่า บางคนเนี่ยที่เป็นโรคหัวใจเนี่ย
ครับ
นะฮะโรคการเต้นหัวใจไม่ผิดปกติเนี่ยมันสามารถผลิต ตัวขึ้นมาวิวัฒนาการใหม่ๆเนี่ยที่เป็นนวัตกรรมและช่วยทำให้ ติดตามการเคลื่อนไหวของคนการเต้นหัวใจให้ นี่นะครับเป็นเรื่องที่มันเกิดมานานแล้วแต่มันจะเร็วขึ้นและชัดเจนขึ้นแล้วก็รุนแรงขึ้นครับ
จุดนี้เป็นจุดของการเปลี่ยนผ่านที่รวดเร็วอย่างที่บอกที่ท่านอาจารย์วิชัยพูดเนี่ยจะเห็นว่าวันนี้
ครับ
เราใช้หุ่นยนต์
ครับ
มาทำงานแทนเราเยอะแล้ว
ครับครับ
นะไอ้ตัวเนี้ยตัวเทคโนโลยี
ครับ
ตัวสำคัญเลยที่จะทำให้คนตกงาน
ครับ
วันนี้หมอเนี่ยมีโอกาสตกงานได้
ครับ
สาเหตุเพราะอะไรใช้หุ่นยนต์เนี่ย ผ่าตัดได้แล้ว
อ่า
นะ
ครับ
วินิจฉัยโรคได้แล้ว
อ่า
หลายๆอย่างคิดแทนคนได้แล้ว
ครับ
แม้กระทั่งสินค้าการบริการต่างๆพวกนี้เข้ามาแล้ว
ครับ ครับ
นี่ต่างหากจึงเป็นสิ่งที่มันเข้ามาอยู่กับเราโดยที่เราหนีไปไหนไม่ได้
ถูกต้อง ก็อันนี้ชัดเจนฮะที่เขาเรียกกันว่าในวันนี้ท่านผู้ชมมันจะเคยได้ยินคำว่า
ครับ
AI
AI
Artificial Intelligence คือเดิมเนี่ยเรามีหุ่นยนต์แต่เป็นหุ่นยนต์ที่อาจจะว่าไม่ฉลาดนัก
ครับ
ในโรงงานอุตสาหกรรมใหญ่ๆเช่นรถยนต์เนี่ยเวลาเขา ผลิตรถยนต์สักคันเนี่ยมันจะช่วยเติมชิ้นส่วนของรถยนต์เป็นทีละท่อนทีละท่อนทีละท่อน
ครับ
นะฮะสายพานการผลิตจนกระทั่งเสร็จออกมาเป็นหนึ่งคัน
อืม
แต่เดี๋ยวนี้เขาเติมความอัจฉริยะ ใส่เข้าไปในหุ่นยนต์อีกมันก็เลยกลายเป็นปัญญาประดิษฐ์ที่เขาเรียกกัน
ปัญญาประดิษฐ์
ก็คือว่าเป็นหุ่นยนต์ที่ smart กว่าเดิมอีก
ครับ
มันเริ่มจะใกล้มนุษย์เข้าไปทุกทีทุกที <laughs> อันนี้คือความท้าทายที่อย่างที่ท่านกล่าวถ้าเราเป็นมนุษย์แล้วเรา ไม่สามารถจะ ควบคุม ต่อไปหุ่นยนต์จะสั่งงานเราเนี่ย
มันสั่งแล้วสิ
จะสั่งในหลายเรื่องโปรแกรมไว้แล้ว
โปรแกรมไปแล้ว
ถ้าว่า มนุษย์ปฏิบัติอย่างนั้นหุ่นยนต์ก็จะบอกอ้าววันนี้คุณยังไม่ทานยาหรืออันนี้เขาใช้แล้วนะฮะที่ท่านพูดถูก
ครับ
ในสังคมผู้สูงอายุผมไปญี่ปุ่นเนี่ยเขาบอกว่าสังคมญี่ปุ่นเนี่ยผู้สูงอายุเนี่ยอยู่โดดเดี่ยวเยอะ
ครับ
นะฮะอเมริกาเหมือนกันก็บอกว่าหุ่นยนต์คือเพื่อนเขา หุ่นยนต์เนี่ยเพราะฉะนั้นท่านจะเห็นว่าบ้านของญี่ปุ่นมันพื้นราบหุ่นยนต์อยู่ได้ง่าย
ครับ
เขาจะควบคุมเรื่องการยกอาหารให้ นะเตือนวันนี้ทานยาหรือยังวันนี้กินอาหารหรือยังตามเวลาเป๊ะเลยนะฮะถ้าเป็นคนเรายังเผลอๆ หลังเวลาใช่ไหม
ครับ
เที่ยงเวลาไปเตือนตอนเที่ยงครึ่งก็บอกอ้าววันนี้กินหรือยังแต่หุ่นยนต์ไม่ใช่เที่ยงปั๊บเตือนทันทีนี่คือความอัจฉริยะของหุ่นยนต์ที่เป็น AI Artificial Intelligence ก็ปัญญาประดิษฐ์เพราะฉะนั้น มันกลายเป็นว่าผู้สูงอายุ เกิดชอบซะแล้ว <laughs> ไม่ต้องรอให้ลูกหลานเตือน
ครับ
<laughs> อันนี้เป็นวิวัฒนาการของวิถีชีวิตที่ท่านบอกว่าเราหนีไม่พ้นจริงๆ
นี่ไม่พ้นมันเข้ามาเกี่ยวกับชีวิตเราทุกขั้นตอนตั้งแต่
ครับ ครับ
นอนหลับก็เข้ามานะ
ครับ
เขาเข้ามาดูแลเรา แม้กระทั่งการควบคุมอุณหภูมิในห้อง
อาจารย์พูด
นะ <laughs> เขาจะควบคุมหมดถึงเวลาจะให้ตื่น
ถูก จัดเวลาก็ได้
จะเวลาได้หมด
กี่ชั่วโมงว่าไปจะนอนกี่ชั่วโมง
ครับ
อ้าวตื่นทันทีแล้วมันตัดแอร์เลย ท่านต้องตื่นแล้วเพราะเริ่มร้อน
ร้อน
<laughs> เห็นไหม แม้กระทั่ง
ทีนี้ในเมื่อเกิดปัญหาอย่างนี้
ครับ ครับ
มีคำถามอยู่คำถาม
ครับ
ผมเบื่อในสิ่งที่ทันสมัย
อ่า
ผมไม่ต้องการจะอยู่ในยุคโลกปั่นป่วนอย่างนี้
ครับ
ผมควรจะทำตัวอย่างไร จะหนีไปทางไหน
<laughs> ตรงที่ท่านหนียากนะครับ <laughs> เพราะว่า มันเข้าไปในกระแสของชีวิตประจำวันซะแล้วนะวันนี้นะ
ครับ
ซึ่ง ก็ถ้าเข้าใจที่คำถามที่ท่านถาม ผู้อาวุโสบางท่าน
ครับ
<laughs> บางกลุ่มเอ๊ะแรกๆอาจจะนี่ประสบการณ์ตรง เอ๊ะทำไมฉันจะต้องใช้ไอ้มือถือ
ใช่ ครับ
เหมือนลูกหลานล่ะ ฉันเนี่ยประสบการณ์ตั้ง50 ปี60 ปี เต็มไปหมดความรู้เอ๊ะทำไมฉันต้องมานั่งสื่อสารกับเธอด้วยตัวนี้
ครับ
ผู้สูงอายุก็เริ่มถามแต่ปรากฏว่า เขาเริ่มมีโปรแกรมนะท่านผู้ฟังอาจจะเคยได้ยินคำว่าอบรมการใช้ เทคโนโลยีคอมพิวเตอร์มือถือให้ผู้สูงอายุ
ครับ
แรกๆก็รู้สึกจะเหมือนต่อต้านนะ ไปไปมามา รู้สึกจะสนุกเพราะอะไรฮะ
ครับ
ในนี้มันมีทุกอย่าง
มีทุกอย่าง
ท่านอยากจะอ่านอะไรท่านจะดูทีวีย้อนหลังอาจดูบุพเพสันนิวาสย้อนหลังก็ได้นะ ท่านไม่ต้องไปรอลูกหลานอ้าวเปิดทีวีซิไม่ต้อง
คุยกับคนทั้งโลกได้ วันนี้ลูกหลานมาไม่คุยด้วยแหละ
ลูก ครับ
นะคุยกับสมาร์ทโฟน นั่งก้มหน้าเขาเรียกสังคมก้มหน้า
ครับ
นะเราสามารถที่จะใช้จินตนาการเรา
อ่า
ไปได้ทั่วโลก
ฮะ
เราอยากไปที่ไหนอย่างไร
อ๋อใช่
เราสามารถเห็น ทีนี้ในสิ่งที่กระทบเนี่ยกระทบอย่างรุนแรง
ครับ ครับ ฮะ
ที่ผมมองเนี่ยอันที่หนึ่งก็คือด้านสุขภาพ
อ่า
ถ้าเราไม่สามารถที่จะควบคุมตัวเองได้เห็นไหม
อืมอืม
เกิดปัญหาแน่
ครับ
ปัญหาที่สอง ค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้น
ครับ
นะปัญหาที่สามรับข้อมูลข่าวสารที่มันผิดพลาดบิดเบือน
ครับ
ไอ้ตัวนี้มันทำให้โลกป่วน
<laughs> นี่ปวดจริงเลย
ป่วนจริงฮะป่วนจริงบางครั้งเนี่ยรับข้อมูลมาแล้วเราก็เชื่อว่าใช่
<laughs> ครับ
ส่งต่อ ผิดกฎหมายทันที
อ่า
นี่ไง
ครับ
อยากให้ดร.วิชัย ชี้แนะตรงนี้หน่อยว่า
ก็อย่างที่เรียนนะครับท่านผู้ชมก็คือว่าเมื่อเทคโนโลยีมันเปลี่ยนแปลงรวดเร็วขนาดนี้
ครับ
มีผลกระทบก็รุนแรง นะครับ บางที่ผมกล่าวผู้สูงอายุเนี่ยปรากฏว่าพอไปเข้าโปรแกรมก็เรียกฝึกอบรม
ครับ ครับ
การใช้มือถือซะหน่อยเกิดชอบติดใจ
ติดใจ
เพราะอะไร เห็นรูปลูกหลาน เพราะปีหนึ่งเนี่ยใกล้สงกรานต์จะคงจะเจอแต่ว่าระหว่างไม่สงกรานต์นี่ก็คงไม่ได้เห็นหน้าเท่าไหร่
ครับ
ไปทำงานในเมืองบ้างไปทำงานที่อื่นบ้างแต่ปรากฏว่า ลูกหลานส่งรูปมาให้ดูอยู่สุขสบายดีนะ ลูกโตแล้วหลานอายุเท่านี้แล้วก็รู้สึกผู้สูงอายุรู้สึกมีความอบอุ่นทางใจเพราะว่าได้เห็นการเคลื่อนไหวเป็นภาพนิ่งก็ได้
ครับ
เป็นวิดีโอคลิปก็ได้สนทนาก็ได้
ครับ
คือความรู้สึกมันอยู่ใกล้ทั้งที่ตัวอยู่ห่างเลย
ครับ
ใช่ไหมฮะไอ้ตรงนี้แต่ว่าการบริโภคข้อมูลข่าวสารอย่างที่เรียนท่านผู้ชมว่า ต้องมีความชาญฉลาดในการเลือกบริโภคข้อมูลข่าวสารเพราะว่าอะไร เมื่อมันฟรีขนาดนี้มันสะดวกขนาดนี้มันก็มีข้อมูลทั้งถูกและไม่ถูกอยู่ในนี้
ครับ
ต้องเลือกใช้ เพราะฉะนั้นคุณต้องใช้วิจารณญาณนี่คือมนุษย์ที่ต่างจาก หุ่นยนต์หรือปัญญาประดิษฐ์ ที่เป็นหุ่นยนต์ที่ถูกโปรแกรมไว้
ครับ
มนุษย์เนี่ยยังมีวิจารณญาณของตนเอง บอกได้ว่าอะไรควรอะไรไม่ควร แต่หุ่นยนต์ไม่ใช่ถ้าเกิดเหตุการณ์ขึ้นอย่างนี้อย่างนั้นจะต้องทำอย่างนี้
ทำตามโปรแกรมอย่างเดียว
ทำตามโปรแกรมแต่มนุษย์นี่ยังมีเขาเรียกว่า human touch
ครับ
มีการสื่อสารด้วยใจนะ
ครับ
อันนี้ก็ต่างแล้ว <laughs> ใจของหุ่นยนต์กับใจคนนี่ไม่เหมือนกัน
ครับ
มันจะใจคนเนี่ยความผูกพันอย่างเช่นกับลูกหลานก็รู้สึกว่า ยังใช้วิจารณญาณได้แม้แต่ต้องเลือกที่จะอย่างที่กล่าว เลือกบริโภคเลือกเข้าถึงข้อมูลข่าวสารใช้วิจารณญาณตอบว่ามันถูกไหมมันควรไหม จะส่งต่อเนี่ยมันดีหรือไม่ดีจริงเท็จขนาดไหนเพราะฉะนั้น ผมว่าถ้าผมมองนะครับโดยส่วนตัว
ครับ
ไอ้ตรงนี้กลับกลายเป็นบวกเพราะอะไรฮะ โดยเฉพาะผู้สูงอายุที่ผมสัมผัสเยอะเหมือนกันผู้สูงอายุเนี่ยก็บอกว่า
ครับ
ถ้าผู้สูงอายุ ลำพังเนี่ยไม่คิดอะไรเท่าไหร่ อยู่ไปวันวันหนึ่ง
อัลไซเมอร์กิน
<laughs> นี่ ที่ท่านพูดเป็นประเด็นใหญ่เพราะว่าการฝึก ได้ใช้โน่นใช้นี่ตอบนู่นตอบนี่ดูรูปดูละครคุยกับลูกหลานมันกลับกลายเป็นว่าสมองได้พัฒนา
ครับ
อันนี้ก็เป็นบวกนะ ถ้ามองให้บวกมันก็บวก เห็นไหมฮะเพราะฉะนั้นทุกอย่าง โดยธรรมชาติเนี่ยมีทั้งบวกและลบ
ครับ
เราต้องเลือกฮะ
ทีนี้ถ้าจะเลือกเนี่ยนะครับในโอกาสที่เกิดความวุ่นวาย ป่วนไปทั้งโลกเนี่ยนะครับ
ครับ
สิ่งหนึ่งที่ผมมองได้เดี๋ยวนี้ก็คือ มีสติ
อ่า
ต้องมีสติในการบริโภคข้อมูลข่าวสาร
<laughs> ครับ ครับ
หรือมีสติในการที่จะคุยกับใคร
อ่า
แต่สิ่งที่สำคัญนั้นก็คือ เรามักจะหลงกระแส
อ่าครับ
ไอ้ตรงนี้เป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะละเอียดอ่อน
อืม
มันสอนกันไม่ได้ ทีนี้มันก็คงจะมาเกี่ยวพันกันในเรื่องของระบบการศึกษา
ครับ
ระบบการศึกษาเนี่ยถ้าเราบอกว่าระบบการศึกษาคือการพัฒนาคนการสร้างคน
ครับ
ตรงนี้ต่างหากจึงเป็นสิ่งที่ กำลังท้าทาย
ครับ
นะเราจะเห็นว่ากระทรวงศึกษา ก็มีการปฏิรูปกัน
ครับ
นะ ทั้งกระทรวง ซึ่งไปถึงไหนก็คงจะใช้โอกาสอื่นเนี่ยพูดคุยกัน แต่สิ่งหนึ่งเนี่ยจุดที่สำคัญที่สุดก็คือในเรื่องของกระทรวงศึกษาเนี่ยจะต้องรู้เท่าทัน
ใช่ครับ
จะฝึกคนอย่างไร
อืม
จะให้คนเนี่ยเข้าใจอย่างไร เพราะตรงนี้เป็นตัวคัดกรองคนให้เข้าสู่ระบบในสังคมอย่างดี
ครับ
จะมีคุณธรรมไม่มีคุณธรรมอยู่ตรงนี้
อ่า
เพราะอย่าลืมว่าวันนี้คนทั้งโลกเนี่ยจะเข้ามาในเอเชียใต้ดูว่าประเทศไทยอย่างที่ท่านพูดตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้ว
ครับ
แม้กระทั่งการประชุม
อ่า
จะต้องมาประชุมที่ไทย
อ่าใช่
เห็นไหมก็ต้องมองว่าไทยมีอะไรล่ะ
มีอะไรดีใช่ไหมอ่า
ก็แสดงว่ามีทรัพยากร
ครับ
ที่มีคุณค่าอยู่
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ เทคโนโลยีต่างๆ หรือว่าโลจิสติก
อืม
หรือว่าอุปนิสัยของคนไทย
อ่า
อันนี้ถ้าหากเป็นสิ่งที่สำคัญ
ครับ
ทีนี้เรามามองใน ผู้สูงอายุแล้ว
ครับ
ตรงนี้ท่านมีอะไรมองต่อไหมครับ
ครับผู้สูงอายุอย่างที่ผมกล่าวเมื่อสักครู่เนี่ย เป็นผู้ที่มีความรู้ประสบการณ์เยอะ
ครับ
ความท้าทายของผู้สูงอายุคือว่า ทำยังไง จะสื่อสาร กับลูกหลานได้ อันนี้เรื่องใหญ่
อันนี้ เรื่องใหญ่
เพราะว่าถ้าสื่อสารไม่ได้เนี่ยท่านก็จะเหมือนกับถูกอะไรปล่อยให้อยู่โดดเดี่ยวนะฮะ
สังคมแตก
อ่า
ครอบครัวแตกก็เรียกครอบครัวแตก
ใช่ เพราะว่า คนรุ่นใหม่ก็จะชีวิตอยู่กับเรื่องเทคโนโลยีข้อมูลข่าวสารคอมพิวเตอร์มือถือซะเยอะ
ครับ
โอเคก็เข้าใจว่า จะต้องเป็นอย่างนั้นแต่ถ้าท่านสามารถเข้าใจความเปลี่ยนแปลงตรงนี้และสามารถสื่อสารกับลูกหลานได้บ้าง
ครับ
โดยใช้เครื่องมือเหล่านี้ นะครับก็น่าจะเป็นเรื่องที่ดีแต่สิ่งสำคัญที่ท่านกล่าวคือว่า จะเรียกว่า จิตสำนึกแล้วกันหรือจะเรียกของความรอบรู้ จริงๆแล้วตรงนี้ท่านสามารถใช้เครื่องมือโซเชียลเน็ตเวิร์กเนี่ยในการสื่อสารให้กับลูกหลาน ได้ที่ท่านมีประสบการณ์มาตลอดชีวิตเนี่ยยิ่งมีคุณค่าสูงมาก
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าสังคมไทยเรามามองว่า ความท้าทายคือจะต้องตักตวงยังไงประโยชน์จากโซเชียลเน็ตเวิร์กให้มากที่สุด
ครับ
ใช้เป็นเครื่องมือในการ ลด ช่องว่างระหว่างวัย นะฮะในครอบครัวก็ดี นะครับในชุมชนก็ดี ให้รู้สึกว่า เครื่องมือเหล่านี้มันทำให้สะดวกขึ้น
ครับ
ทำให้ใกล้ชิดขึ้นเพราะจริงๆแล้วในช่วงความเป็นจริงโลกปัจจุบัน รุ่น generation ใหม่ๆเนี่ยก็จะทำงานอยู่ตามเมืองใช่ไหมฮะอยู่ห่างจาก คุณพ่อคุณแม่นะฮะผู้สูงอายุอยู่พอสมควรเพราะฉะนั้นถ้าเครื่องมือนี้มันช่วยได้ก็น่าจะ
ทำให้เกิดความเข้าใจกัน
เอามาใช้ ครับ
ในระหว่างวัย
ถือเป็นเครื่องมือช่วยสื่อสาร
ช่วยสื่อสารอันนี้มุมบวก
ครับ มุมบวก
ถ้ามุมลบเนี่ย
ครับ
มันก็อาจจะ เตลิดเปิดเปิงไปเลย
ครับ
นะบางคนเนี่ยใช้แล้วแทนที่จะเกิดประโยชน์
ครับ
กลายเป็นโทษก็มี
อ่า
อันนี้เป็นอีกเรื่องที่สำคัญเราจะเห็นว่าจากกระแสของการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของยุคโลกป่วนเนี่ย
ครับ
มันเกิดมาประมาณ ชัดๆเนี่ยประมาณ40 ปีนะ ประมาณ 40 ปีเนี่ยจะเห็นว่านโยบายต่างๆของทุกประเทศ จะเปลี่ยนยุทธศาสตร์ใหม่
อ่า
ยุทธศาสตร์ก็คือการวางแผนหรือนโยบายเนี่ยเปลี่ยนใหม่หมด ประเทศเนี่ย เดิมทีเนี่ยพัฒนาภายในประเทศ
อืม
คือพัฒนาทุกอย่างภายในประเทศตัวเอง คนอื่นห้ามเข้า หรือเข้าได้แต่นิดๆหน่อยแต่วันนี้เปิดประเทศพอเปิดประเทศแล้วเนี่ยสารพัดมนุษย์ก็เข้า
อืม เปิดประเทศ
สารพัดเรื่องก็เข้า ก็ถามกลับไปว่าคุณเปิดประเทศเนี่ยคุณมีการป้องกันหรือยัง
ใช่ อ๋อ
กับสิ่งที่กำลังท้าทายกับทรัพยากรบุคคลหรือสิ่งที่คุณมีอยู่
อืม
อันนี้เป็นประเด็นที่ค่อนข้างที่จะละเอียดอ่อน ทุกประเทศเปิดประเทศเพื่อให้เกิดการค้าการลงทุนเกิดการแข่งขันเสรีเพราะว่ามันหนีไม่ออกในเรื่องของสงครามเศรษฐกิจ
อ่า เสรีนะฮะเสรี ครับ
หรือสงครามทางธุรกิจ
อ่าฮะ อ่า
ไอ้ตรงนี้จะทำให้วิถีชีวิตของคนในสังคมเนี่ยมันเปลี่ยนไม่ว่าการเมืองเศรษฐกิจสังคม ทีนี้เราจะเห็นว่าในช่วงสั้นๆใกล้ๆเนี่ยนะในช่วงหลังสงกรานต์แล้วเนี่ย
อ่า
วิถีชีวิตคนก็เปลี่ยนอีกแล้ว <laughs> เปลี่ยนต้องกลับมาทำงานต้องมาอะไร สิ่งหนึ่งที่กลับไปที่บ้านเก่า
อ่าอ่า หลังจากไปเยี่ยมคุณพ่อคุณแม่มาแล้ว
ชนบท ไปเยี่ยมมากลับมา
อ่า
เห็นไหม
อ่า
เราจะใช้เทคโนโลยีให้เป็นประโยชน์อย่างไร
อ่าเมื่อกี้ท่านพูดถึงคำหนึ่งน่าสนใจเรื่องของการศึกษา
ครับ
คือกลับกลายเป็นว่า รูปแบบการศึกษาเนี่ยจะต้องเป็นรูปแบบที่ทำให้คนเนี่ยเขาเรียกว่า มีวิจารณญาณของตนเอง
ครับ
อันนี้เป็นเรื่องใหญ่ทีเดียวเพราะว่า การศึกษาเนี่ย จะพูดถึงและพูดการศึกษาไม่ทั้งในระบบนอกระบบและการศึกษาด้วยตนเองซึ่งเดี๋ยวนี้
ครับ
ก็บอกว่าด้วยตนเองก็ศึกษาได้นะไม่ต้องรอเข้าห้องเรียนก็ได้นะ
การศึกษาตลอดชีวิตศึกษาตอนไหนก็ได้
<laughs> ครับ ก็ได้
วันนี้มหาลัยต่างๆก็มีการปรับตัวนะครับ
ท่านพูดที่เป็นประเด็นใหญ่
ครับ
เร็วๆนี้ มหาวิทยาลัยประมาณ500กว่าแห่งในสหรัฐอเมริกาปิดตัวลง
ครับ
ในรอบไม่เกิน10ปีจาก 4,500 แห่งหายไปแล้ว500แห่ง
500 แห่ง
แต่ยังคาดการณ์ว่าภายในอีก10ปีข้างหน้าจะหายไปอีกไม่ต่ำกว่า500แห่ง
500 แห่ง
ถึง 1,000แห่ง ท่านเกิดอะไรขึ้น
นี่สิ
แสดงว่าการเรียนรู้ณวันนี้ ไม่จำเป็นต้องมีสถานที่
เห็นไหมคิดความคิดใหม่ละ
<laughs> เรียน
คิดนอกกรอบ
ที่ไหนก็ได้
ครับ
เห็นไหมครับและเรื่องนี้ก็เริ่ม เชื่อว่าไม่ช้าไม่นานในประเทศไทยก็จะกระทบเช่นเดียวกัน
ครับ
เพราะคนจะเรียนออนไลน์กันมากขึ้น
แน่นอน
ก็เรียกว่าโดยระบบเทคโนโลยีนะครับไม่ต้องไปมหาวิทยาลัยกันทุกวันรถก็จะไม่ติดนะต่อไป <laughs> ครับตอนไปครับ
มันก็มีปัญหานะครับถ้าเรียนออนไลน์
ครับ
ก็จะเกิดว่ามหาลัยขยะก็ดี
อ่า
นะหรือว่าสถานศึกษาที่ขายปริญญาหรือขายวุฒิเนี่ย
ครับ ฮะ ครับ ฮะ
ของเราเนี่ยยังมีอยู่ไหม
ครับ
ถ้ามีจะแก้อย่างไร
<laughs> ครับ
นะพวกนี้ กระทบต่อความมั่นคงนะ
ใช่ใช่
กระทบต่อความมั่นคงก็คือทำให้คนเนี่ยได้รับวุฒิแต่ไม่มีความรู้เลย
ครับ อันนี้ เป็นเรื่องใหญ่ที่ทางผู้ดูแลนะฮะ
ครับ
การบริหารการศึกษาของประเทศคงจะต้องตระหนักตรงประเด็นนี้ แล้วก็ประเด็นสำคัญคือว่าต้องมองว่าการศึกษาในวันนี้หรือการเรียนรู้ผมอยากจะใช้คำว่าการเรียนรู้แล้วกัน
ครับ
บางทีเรามองการศึกษาเราก็นึกถึงแต่โรงเรียนมหาวิทยาลัยแต่จริงๆแล้วการเรียนรู้เนี่ยอย่างที่ท่านกล่าวไม่จำกัดเวลาสถานที่
ไม่จำกัด
เมื่อไหร่ก็ได้
คุณพร้อมเรียนตอนไหนคุณเรียนเลย
นะฮะเพราะฉะนั้นหลักสูตรต่อไปนี้นะฮะอันนี้สิงคโปร์เขาเริ่มแล้ว
ครับ
เขาบอกว่าคุณ การศึกษาเขาเนี่ยเขาจะเน้นการเพิ่มสมรรถนะทางความคิด
ครับ
นะครับวิจารณญาณที่ผมกล่าวเมื่อสักครู่แล้วที่สำคัญที่ผมคิดเองในความคิดที่คุยกับท่านเนี่ยคือว่าการศึกษาในวันนี้ต้องสร้างภูมิคุ้มกัน
อ้าวนี่แหละสำคัญ
อ้าวอันนี้เรื่องใหญ่ คือการเปิดเสรี
สำคัญ ครับ
การศึกษาการค้าธุรกิจการลงทุนเพื่อให้ข้อมูลมัน หมุนเวียนได้ทั้งโลกเนี่ยที่จริงแล้วมันก็ดีเพราะรู้เขารู้เรา
ครับ
แต่การรู้เขารู้เราแล้วมาสร้างกลยุทธ์ยุทธศาสตร์ประเทศหรือธุรกิจหรือสังคมก็ดีชุมชนก็ดีเนี่ย มันต้องใช้ วิจารณญาณในการสร้างแต่สิ่งหนึ่งที่จะช่วยได้ให้ผู้ ใน ประเทศเราทุกช่วงวัยรู้ก็คือว่าต้องสร้างภูมิคุ้มกันเช่น
ครับ
การเลือกใช้ ข้อมูล เอาออกมายังไงข้อมูลไหนถูกอันไหนผิดอันไหนควรไม่ควรอันไหนข้อมูลแท้จริง อันไหนเป็นประโยชน์มากน้อยพูดง่ายๆจริงๆถ้า เรียนรู้อย่างชาญฉลาดเนี่ยเลือกใช้ได้เพราะมันมีเยอะมาก
ครับ
ใช่ไหมฮะอันนี้ต้องทราบ
เพราะว่าการปรับตัวของมหาวิทยาลัยก็ดีหรือโรงเรียนต่างๆนะครับ
ครับ
ทิศทางที่ทางโลกเป็นปัจจุบัน
ครับ
ที่ผมติดตามข้อมูลมาเนี่ย วันนี้คุณค่าของปริญญาเนี่ยลดลง
อืม
เขามุ่งเน้นไปว่าสิ่งที่คุณเรียนมาเนี่ยใช้ได้จริงไหม
<laughs> ครับ
<laughs> แล้วก็เรียนรู้ตลอดชีวิตคุณจบจากที่นี่แล้ว
ครับ
คุณสามารถที่จะมาอัปเกรดได้นะ
อ่า
เราจะมีคอร์สสั้นๆให้คุณตลอดนะคุณสนใจวิชาอะไรสนใจอะไรคุณก็มาเลือกเรียนถ้าคุณต้องการใบ certificate
ครับ
คุณก็มาลงทะเบียนสิ
ครับ
ตรงนี้เป็นไงเป็นทิศทางที่เปลี่ยนแปลงเพราะงั้นเกิดการแข่งขันทั้งสิ้น
อันนี้ใช่
ทั้งโลกเนี่ยมันแข่ง
อันนี้ใช่จะเรียนท่านว่าจากประสบการณ์ผมที่ได้สัมภาษณ์
วันครับ
ผู้จะเข้าทำงาน
ครับ
ก็ เป็นร้อยเป็นพันเนี่ย ก็บอกว่าสิ่งหนึ่งที่เราพิจารณาให้เขาจะทำงานกับเราหรือไม่คือองค์กรเนี่ย
ครับ
ก็ต้องดูแวว
อ่าฮะ
<laughs> คือการรับคนเนี่ยที่จริงกระบวนการสัมภาษณ์หรือการคัดเลือกเนี่ย
ดูแบบ ครับ
มันสั้นมากเลย
ท่าน
จะสัมภาษณ์2 ครั้ง3 ครั้ง4 ครั้ง5 ครั้งก็แค่นั้นแต่เข้ามาแล้วมันสำคัญที่ทำงานได้ไหมที่ท่านกล่าว มันต้องดูแววก็คือดูศักยภาพ
ครับ
ว่าเข้ามาแล้วเนี่ยทำงานได้ไหมแต่สิ่งหนึ่งที่มันเหนือความรู้ที่มีอยู่ก็คือว่า วิจารณญาณ
นี่สิ
อันนี้ถ้า เรียนท่านผู้ชมที่มีลูกหลานหรือท่าน เวลาไปเรียนรู้อะไรเนี่ยต้องรู้ให้จริงรู้ให้ลึก แล้วมันเวลาสัมภาษณ์ก็ต้องโชว์วิจารณญาณให้เห็นว่า มีศักยภาพไปพัฒนาต่อได้
ใช่
เพราะถ้ารับมาแล้ว พัฒนาไม่ได้คงตอนนี้ไม่มีใครอยากจะรับสักเท่าไหร่คือท่านเสียโอกาสที่จะทำงาน
อาจจะเจอคำถามง่ายๆคุณมาสมัครงานคุณจบสาขาอะไร
ครับ ครับ
คุณเก่งเรื่องอะไรล่ะ
อ่า
แล้วคุณจะมาทำงานให้ผมเนี่ยจะทำอย่างไร
อ่า อ่า แล้วเรียนท่านว่าขณะนี้นะครับล่าสุดผมไป ได้ประชุมหารือกับผู้ที่ชำนาญเรื่องเทคโนโลยีทางด้านการคัดเลือกคน
ครับ
เข้าทำงานปรากฏว่า เขาบอกว่าขณะนี้ 70-80% ของกระบวนการสรรหาคนเข้าทำงาน
ครับ
ใช้เทคโนโลยีคัดเลือกก่อนที่จะพบ หน้าเผชิญหน้ากันนะ
ท่านอย่าบอกนะกำลังใช้หุ่นยนต์
<laughs> ก็ ยังไม่ถึงขนาดนั้นแต่เขามีกระบวนการคัดเลือกเช่นนะฮะอันนี้นี่เป็นเรื่องจริง บริษัทชั้นนำทางด้านของระดับโลกที่ผมสนทนาด้วย เขาบอกว่าเขาจะมีกระบวนการคัดเลือกด้วยการตอบข้อสอบถาม เป็นระยะระยะต้องทำที่เรียกว่าภาษาเขาเรียก portfolio คือตัวของผู้สมัครเนี่ยมีอะไรดีพูดง่ายๆ
ครับ ก็ท่านผู้ชมครับกำลังสนุกได้ข้อมูลนะครับ
ครับ
พอดีเวลาหมดก็ต้องขอบคุณดร.วีรชัย กู้ประเสริฐนะครับสัปดาห์หน้าพบกันใหม่ อย่าลืมนะครับ ในเรื่องของการอัปเกรดคนไทยสู่ยุคโลกป่วนนะครับสัปดาห์หน้าพบกันใหม่ลาท่านผู้ชมพร้อมๆกันเลยครับสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับ